เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวไอ้ลิ้นดำกัดเนี่ย ไป ไป ไปข้างหน้าเลย ไปข้างหน้าเลย ไป ไปข้างหน้าเลย เดี๋ยวเดินไปข้างหน้า อยู่ตรงนี้ไม่ได้หรอก ข้างหน้าเป็นฝูง เดี๋ยวให้ด่างก่อน เอามาให้ด่างก่อน เอาถุงใหญ่ๆ หน่อย ด่างมาเอาข้าวก่อนลูก เดี๋ยวไปนู่นไอ้เก้งไม่ให้กินอีก อ่ะ ขี่มาเรื่อยๆ หนูมาเอาข้าวก่อนนะ มา อ่ะ เร็ว เร็วเลย เดี๋ยวไอ้เก้งมาไม่ได้กิน โอ้โห รถมา รถมา ไปเร็ว นู่นนี่เลย ด่างรีบไปเลย เดี๋ยวไอ้เก้งมา แน่ รถมา แล้วจะวิ่งล่อนไปไหนแล้ว เออ ไป มา มาสิ อ้าว เดี๋ยวรถมา เดี๋ยวก่อนลูก เดี๋ยว เดี๋ยว มืดแล้วเนี่ย เดี๋ยวลูก เดี๋ยว มานี่ มานี่ เดินมานี่ก่อน รถมาก่อน เก้งอย่า ด่างไปกินเลย เก้งมาแล้ว ตรงไหนวะ ตรงทางมันมีทางลงตรงเนี้ย เดี๋ยวรถมาเยอะอย่างนี้ ไปลูก ไปลูก เดินไปนู่นก่อน เดินไปนู่นก่อน อย่าทะเลาะกัน มานี่ มาแม่นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ลิ้นดำไม่ต้องมา ลิ้นดำไม่ต้องมา ลิ้นดำกลับไป เดี๋ยวเขาก็รุมเอา ลิ้นดำกลับไป ลิ้นดำไป เดี๋ยวเขารุมเอา มาตรงนี้ มาตรงทางลงนี่ลูก เดี๋ยวรถมา เออ เออ มาตรงนี้ก่อน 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 มาตรงนี้ มาตรงนี้ มาริมๆ นี่ มาริมๆ นี่ แม่รู้แล้ว แม่รู้แล้ว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวรถจอดก่อน บอกให้มาริมๆ เที่ยงให้เกี่ยวเลยน่ะ รถมาแล้ว เดี๋ยวรถเนี่ย เดี๋ยวแม่เอาข้าวก่อน ไอ้ด่างได้แล้วไง มาทำไมอีกอะด่าง กินหมดแล้วเหรอ อ่ะ ไป ไป อ่ะ ได้แล้วก็ไป อ่ะ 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 กลัวไม่เห็น เอ๊ะ ไงมันเห่า อ่ะ เออ อย่า อย่า ห้ามแย่งกัน ไอ้เขียว อ่ะ ไป เดี๋ยว อย่า นี่ ไอ้ขาวนี่ อ่ะ อ่ะ ไป อ่ะ ไป ไปสิ ไอ้จิ้งจอกนะ มันไม่ค่อยไปหรอกนะ ให้ตรงไหนก็กินตรงนั้น ไอ้จิ้งจอกอะ ไอ้ดำอยู่ไหน อ่ะ อ้าว นี่ ใครล่ะ อ่ะ อ่ะ ไป ไปเลย ไปเชียว ไปเชียวนะ ด่างมันฉลาดนะ มาเอาสองถุงไปไว้ สามถุงเลยคนเดียวอะ อีหนูอ่ะ อีหนูยังไม่ได้อีก โอ้ ตัวที่โง่ก็โง่ โง่ ไอ้ตัวฉลาดก็ฉลาดเกิน อ่ะ อีหนู ได้ไหนเขาก็แย่ง มึงอ่ะ ยิ่งท้องยิ่งช้าอึดอัด อ่ะ อย่าแย่ง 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 ไอ้จิ้งจอกเนี่ย จิ้งจอกอะกินแย่ง ชอบแย่ง อ้าว กินตรงนี้ให้หมดเลย แม่จะได้ เอาปิดดิ พอแล้ว พอแล้ว แม่ไปแล้ว มืดแล้ว โอ้โห ยัง
โอ้ย เปิดไฟโทรศัพท์เลย
ไอ้ขาวน่ะ กินไม่เคยทันเขาสักวันหนึ่งเลยต้อง ท้องฟ้าแดงยังกับเลือดเลย มืด โอ้โห พอแล้วลูก พอแล้ว พอแล้ว หมดแล้ว แม่พอแล้ว แม่ไปแล้ว มืดแล้ว